พีคมากเลยครับ Versace เนี่ยยอดพุ่งขึ้น 2 เท่าหลังจาก rebranding โดย Dario Vitale อันนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าในเน็ตเนี่ยเขากระแส anti กันมาก ๆ ว่า Versace เนี่ย rebranding ทำให้เอาลายเมดูซ่าออกไป จากแบรนด์ที่เคยถูกมองว่าแรงแต่เก่าตอนนี้เนี่ยกลับมาเปลี่ยนดีไซน์เป็นเท่ขึ้นแล้วก็หรูขึ้น แล้วก็ขายดีขึ้นสุด ๆ เลยครับ เพราะว่ายอดขายในสหรัฐอเมริกานะครับ Versace เนี่ยยอดจาก VAC เพิ่มสูงขึ้นถึง 2 เท่าเลยทีเดียวครับ เพราะว่า Versace เนี่ยได้ปรับโฉมใหม่ลดลายบาโลกหนักๆ แล้วก็เพิ่มความมินิมอลเข้าไปทำให้คนรุ่นใหม่นะครับรู้สึกว่าใส่แล้วดูแพงแบบไม่ต้องพยายาม แปลว่า Versace นะครับไม่ได้ขายดีแค่ตอนนี้ แต่น่าจะขายดีแบบยาวๆ ลูกค้าซื้อซ้ำเรื่อยๆ ที่ฝรั่งเขาเรียกว่า revenue and longevity นั่นเอง รายได้โตต่อเนื่องแล้วก็แบรนด์อยู่ได้นานครับ สิ่งนี้แหละครับคือสิ่งที่หลาย ๆ แบรนด์เนี่ยพยายามจะทำและก็ Versace ภายใต้ Prada เนี่ยทำได้สำเร็จจากแบรนด์เก่ากลับมาปังอีกครั้งจนกลายเป็นตัวอย่างที่วงการแฟชั่นต้องพูดถึงเลยครับ แล้วคุณล่ะครับคิดว่ายังไง นี่คือเหตุผลที่ทำให้ Versace กลับมาแรงขนาดนี้หรือเปล่า สนใจคลิปดีๆแบบนี้ติดตามได้ที่ช่อง Dr.Brandname ได้เลยครับ